สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูตา ในวิชาภาษาไทย ในวิชาภาษาไทยในวันนี้ คุณครูตามาสอนนักเรียนเกี่ยวกับการอ่านเรื่องเกือบไปนะคะนักเรียน นักเรียนไปทำความรู้จักและไปเรียนเรื่องเกือบไปกันเลยค่ะ นักเรียนมาทำความรู้จักกับการอ่านเรื่องเกือบไปในหนังสือภาษาพาทีกันก่อนนะคะนักเรียน นักเรียนมาฝึกอ่านบทที่เก้าเรื่องเกือบไปกันนะคะ มารู้จักคำนำเรื่องหน้าที่เก้าสิบสองกับหน้าที่เก้าสิบสามนะคะ คุณครูอ่านให้นักเรียนฟัง แล้วนักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง เกาะ ขวาง ขี่ ต้นไม้ แผ่แม่เบี้ย ฝน ป่า ตก แกว่ง ถนน ลาก นะคะนักเรียน ต่อไปนักเรียนเปิดหน้าที่เก้าสิบสี่นะคะนักเรียน นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ เกือบไป หลังฝนตกหนัก พ่อพาพลายมะปิน พลายมะค่า และช้างพลายของเพื่อนบ้าน อีกสองเชือก ไปช่วยลากต้นไม้ที่ล้มขวางถนน ภูผาขอไปกับพ่อ พาใบโบกใบบัวไปด้วย พ่อกับภูผาขี่คอพลายมะปิน มีลูกช้างเดินตามหลัง ทั้งหมดพากันเดินทางลัดผ่านป่าเพื่อให้ถึงเร็วขึ้น ภูผารู้ว่าเพื่อนๆเดินตามมา เพราะมีเสียงกระดึงและกระพรวนดังตลอดเวลา หน้าที่ เก้าสิบห้า อะไรนั่น งูสีดำตัวใหญ่ แผ่แม่เบี้ย ขวางทาง ลูกช้างทั้งสองยืนตัวแข็ง ไม่โบกหู ไม่แกว่งหาง ต่างฝ่ายต่างจ้องกันอยู่สักครู่ แล้วงูก็เลื้อยเข้าป่าไป ใบโบกใบบัว ตกใจกลัว ส่งเสียงร้อง วิ่งชูงวงเข้ามาเกาะหางพลายมะปินทันที น่าสงสารใบโบกใบบัว เกือบถูกงูกัด งูตัวใหญ่น่ากลัวจริงๆ เกือบไป เกือบไป จากบทที่เก้าเรื่องเกือบไป นักเรียนได้ฝึกอ่านเรื่องเกือบไปกันแล้วนะคะนักเรียน นักเรียนอ่านได้ทุกคนนะคะ ต่อไปคุณครูก็มีตัวอย่างการอ่านเรื่องเกือบไป แล้วตอบคำถามจากเรื่องมาให้นักเรียนฝึกตอบด้วยนะคะ ข้อที่หนึ่ง พ่อพาพลายมะปินไปไหน ก ลากต้นไม้ขวางทาง ขอ ไปเที่ยวป่า คอ ลากต้นไม้มาทำบ้าน คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบ ห้า วินาทีนะคะนักเรียน คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ ก ลากต้นไม้ขวางทาง นั่นเองค่ะ ข้อที่สอง ภูผารู้ได้อย่างไรว่า เพื่อนช้างเดินตามมา ก ช้างส่งเสียงดัง ขอ เสียงดังจากกระดึง กระพรวน คอ ช้างเดินเสียงดัง คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบ ห้า วินาทีนะคะนักเรียน คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ ขอ เสียงดังจากกระดึง กระพรวน นั่นเองค่ะ ข้อที่สาม ใบโบก ใบบัว ยืนตัวแข็ง ไม่โบกหู ไม่แกว่งหาง เพราะอะไร ก งูขวางทาง ขอ ต้นไม้ล้มขวางทาง คอ ถูกงูกัด คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบ ห้า วินาทีนะคะนักเรียน คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ ก งูขวางทางนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ สัตว์ชนิดใดขวางทางเพื่อนช้าง ก ไก่ ขอ เสือ คอ งู คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบ ห้า วินาทีนะคะนักเรียน คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ คอ งู นั่นเองค่ะ ข้อที่ห้า ใบโบก ใบบัว เป็นอย่างไรเมื่อเจองู ก โบกหู ขอ ยืนตัวแข็ง คอ แกว่งหาง คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบ ห้า วินาทีนะคะนักเรียน คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ ขอ ยืนตัวแข็งนั่นเองค่ะ นักเรียนได้ฝึกอ่านและฝึกตอบคำถามจากเรื่องเกือบไปกันแล้วนะคะนักเรียน แต่เพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้น คุณครูตาก็มีตัวอย่างแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนฝึกทำด้วยนะคะ นักเรียนไปฝึกทำแบบฝึกหัดเรื่องเกือบไปกันเลยค่ะ นักเรียนมาทำแบบฝึกหัดเรื่องเกือบไปกันก่อนนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามจากเรื่องเกือบไปให้ถูกต้อง ข้อที่หนึ่ง เกือบไปหมายถึงเกือบอะไร ก เกือบหนีไม่ทัน ขอ เกือบถูกงูกัด คอ เกือบถูกช้างเหยียบ คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบ ห้า วินาทีนะคะนักเรียน คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ ขอ เกือบถูกงูกัดนั่นเองค่ะ ข้อที่สอง ภูผารู้ได้อย่างไรว่าเพื่อนช้างเดินตามมา ก ช้างเดินเสียงดัง ขอ ช้างส่งเสียงดัง คอ เสียงดังจากกระดึงกระพรวน คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบ ห้า วินาทีนะคะนักเรียน คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ คอ เสียงดังจากกระดึง กระพรวน นั่นเองค่ะ ข้อที่สาม แผ่แม่เบี้ย เป็นอาการของสัตว์ชนิดใด ก งู ขอ ช้าง คอ ม้า คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบ ห้า วินาทีนะคะนักเรียน คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ ก งู นั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ ช้างที่ไปช่วยลากต้นไม้ที่ล้มขวางถนนมีกี่เชือก ก สี่เชือก ข สามเชือก ค สองเชือก คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบ ห้า วินาทีนะคะนักเรียน คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ คอ สองเชือกนั่นเองค่ะ ข้อที่ห้า งูในเรื่องนี้มีสีอะไร ก สีเทา ข สีดำ ค สีน้ำตาล คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบ ห้า วินาทีนะคะนักเรียน คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ ขอ สีดำนั่นเองค่ะ นักเรียนสามารถตอบคำถามจากแบบฝึกหัดที่คุณครูตาให้ได้ทุกคนนะคะ นักเรียนเก่งมากเลยค่ะ นอกจากนี้คุณครูตาก็มีใบความรู้ และใบกิจกรรมให้นักเรียนด้วยนะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถฝึกทบทวนจะได้เข้าใจเรื่องเกือบไปมากขึ้นนะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนเข้าใจ และสามารถตอบคำถามในใบกิจกรรมได้นะคะ วันนี้คุณครูตาต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย